WBO ออกคำสั่งให้เมลวิน เยรูซาเล็ม แชมป์โลกรุ่นมินิฟลายเวทชาวฟิลิปปินส์ป้องกันไฟต์บังคับแล้ว หลังจากครองแชมป์โลกได้เพียงไม่ถึง1เดือน แถมมีเวลาเจรจาแค่ 15 วันเท่านั้น โดยล่าสุดนั้นองค์กรมวยโลกหรือ WBO ได้ประกาศคำสั่งออกมาแล้ว ว่าทางทีมงานของเมลวิน เยรูซาเล็ม จะต้องทำการเจรจากับต้นสังกัดของออสการ์ โคยาโซ ที่เพิ่งเอาชนะน็อกในยกที่ 5 ต่อยูเดล เรเยส นักชกชาวเม็กซิกัน ในการชกตัดเชือกรุ่นมินิฟลายเวทของ WBO เมื่อวันที่ 28 มกราคมที่ผ่านมา โดย WBO กำหนดให้ทั้งสองฝ่าย จะต้องเจรจากันให้รู้เรื่องภายในเวลา 15 วัน ซึ่งปกติแล้วต้องใช้เวลา 1 เดือนด้วยกัน ซึ่งหากเจรจากันไม่ลงตัว ทางสถาบันก็จะให้มีการประมูลไฟต์ต่อไป และมีการกำหนดราคาขั้นต่ำเอาไว้ที่ 80,000 ดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง